ข่าวดีมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะแบรนด์ 4L Thailand ซึ่งมีพี่ตุ้มนะคะ บอสพี่ตุ้มสุชาดาสละม่วงเป็นเจ้าของแบรนด์ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแพ็คนะคะของโรงงานน้อยพันล้านเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง มีโรงงานเป็นของเราเองนะคะ นี่ค่ะ ผลิตแชมพูสมุนไพรนะคะ ซึ่งเป็นแชมพูสมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดผมร่วงเร่งผมงอก ลดรังแคและแถมใครๆที่มีแบบว่าปัญหาหนังศีรษะสารพัดช่วยได้จ้านะคะ วันนี้นะคะพวกเรากำลังเปิดรับสมัครคนช่วยโพสต์นะคะ ไม่มีเงินไม่มีทุน ไม่เป็นไรค่ะลูกเอาแค่หัวใจมาก็พอ พี่คะหนูไม่มีทุนเลย พี่คะหนูไม่เคยทำเลย หนูทำไม่เป็นไม่เป็นไรลูกกำความมั่นใจมาแน่นๆก็พอนะคะบอสพี่ตุ้มจะบอกว่าเรามีกลุ่มสอนนะคะ เรามีพี่เลี้ยงสอนให้ เรามีรูปนะคะ รูปรีวิว ซึ่งบอกเลยว่าแชมพูเราขายโคตรง่ายค่ะ มันจะมีรูปรีวิวที่เรียกว่า before after หรือก่อนใช้กับหลังใช้ ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางคนนะกระซิบบอกให้ โอ้โห ก่อนใช้นี่เขาเรียกอะไรผมแทบไม่มีอ่ะหัวล้านเลย ปรากฏว่าอันนี้มันเป็นแชมพู มันเป็นแชมพูเร่งผมงอกหรือว่าเป็นแชมพูปลูกผมกันแน่ค่ะพี่บอกเลยว่าสรรพคุณโคตรเด็ดขาด ก่อนใช้กับหลังใช้แตกต่างกัน บางคนไม่มีผมเลยใช้แล้ว 2 อาทิตย์กว่าๆปรากฏว่าผมงอกนะคะ ผู้หญิงบางคนผมเสียนะคะ ผมแบบสุขภาพไม่ดีเลยนะคะ ปรากฏว่าใช้ไปนะคะไม่ถึงเดือนนะคะ จะออกฤทธิ์ประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่เราเริ่มใช้ ผมยาวผมนุ่มผมพลิ้วผมมีน้ำหนัก แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนี่คือสาเหตุที่ทำให้เราขายง่ายจนผลิตแทบไม่ทัน วันนี้นะคะรับสมัครคนช่วยโพสต์ลืมโชว์ตัวนี้ด้วยนะคะ1ชุดนะคะ ขายได้ 1 ชุด รับกำไรไปทันที 65 บาทค่ะ สะสมครบ 5 ชุดนะคะ จากกำไรชุดละ 65 กลายเป็นเราจะเปิดบิลให้ กลายเป็นได้กำไรชุดละ 130 บาททันทีเลยนะคะ รับสมัครคนช่วยโพสต์ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ขายไม่เป็นเรามีกลุ่มตัวแทนสอนให้ สินค้าขายดีขายง่ายมากๆนะคะ อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเล่นโซเชียลนะคะ ไม่เกิดรายได้ไม่เกิดเงิน หรือใครหลายคนที่ตกงานอยู่พี่ตุ้มแนะนำเลยนะคะ มาเป็นช่วยโพสต์มาเป็นคนช่วยโพสต์นะคะ เราจะสอนเราจะ train จนกระทั่งทำเป็น บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ขายง่ายไปกว่าแชมพูชุดนี้อีกแล้วค่ะ มี 2 สูตรนะคะ มีสูตรสีเขียวกับสูตรสีฟ้าด้านหลังนะคะ ลองมาทำด้วยกันไหมคะ รับรองเลยว่าคุณจะได้รับประสบการณ์แห่งการขายออนไลน์แบบใหม่ที่มันง่ายกว่า